พี่ขอโทษแต่พี่ต้องตีแกจะได้หลาบจำนี่เจ็บไหม
แก้วเจ็บ
พี่ขอโทษนะแต่พี่ต้องตีเจ้าเจ้าทำไม่ดีนี่
เดี๋ยว สงสารน้องโอ้ยน้องเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
ทำไม
เห็นแล้วจักกะจี้ตูดนี่มึงเจ็บเลยแก้ว
เจ็บมาดิพี่พ่อ
โอ้ยเอ๊ะไอ้แผ่น
เนี่ย
ทำไม
กูบอกมึงตรงๆแก้วน้องหัวใจหัวใจพี่เลยนะนี่ก็น้องกูกูเลี้ยงมาตั้งแต่แบบบอกกูเอาขึ้นเอวมาเนี่ยกูจำได้
ทำไม
แผลเป็นยังอยู่เลยนี่เดี๋ยวยอมโดนตีแทนน้องเอง
พ่อ
ก็
มึงจะโดนตีแทนน้องกู
ไอ้แผนไทยว่าเมาแล้วเลอะเทอะนะจะบอกไว้สามสี่ทีนะมันน้อยไป
กูตีแค่สามทีพอ
พอสามทีสำหรับกูนะเพื่อนนะให้สามสิบที
อ่า
พี่พ่อฉันรักพี่ก็วันนี้ละพี่
ที่
พ่อ
พ่อ
รักน้อง
จ้าแม่จ้าจำไว้นะว่าไอ้พ่อเขาจะโดนตีสามสิบที
พ่อจ้าแม่จ้าจำไว้ด้วย
สามสิบทีนะสามสิบที
สามสิบนี่เดี๋ยวแถมให้อีกสี่ทีครึ่งด้วย
พี่พ่อจะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ทีครึ่ง
ได้ มีเป็นห้า
พี่พ่อแต่มันเจ็บนะพี่พ่อ
ก็
มึงนอนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวยอมใจเลย
มึงนอน
แก้ว
มันเจ็บนะพี่พ่อ
เตรียมยำมองทาตูดกูด้วยโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยเจ็บนี่แพ้
นอน
ฟาดให้เต็มแรงอย่าได้ยังนี่ดูพอใจเปล่าถ้าไม่พอใจแพ้เอ้ยเอาให้เต็ม
โอ้
อ่
นี่
โห
า
อย่าหาว่าทะลึ่งแผ่นฟาดให้คนตูดไหมไปเลย
อืม
อีแก้วมึงอ่ะอีใจ
อ่า ได้
สอ
พี่พี่
มึงนอน
โอ้
กูอยากอยากฟังเพลงสักเพลงมึงร้องไปเลย
เอาเอาเลยแผ่นเอาเลย
อ่า
พี่พ่อแต่มันเจ็บนะพี่พ่อ
แก้วหลบไปไกลๆเดี๋ยวเลือดจะสาดใส่หน้ามึงอีกแก้ว
ตอบก็ได้
มึงเอาเลยมึงร้องเลยเดี๋ยวกูตี
เอาแผ่นแผ่นเร็ว
นอนนอนนอน